วันนี้ก็มาเยี่ยมชมค่ายสากลการช่างเป็นค่ายใหม่ครับนี่เบอร์โทร อ่ะ บรรยากาศค่ายสากลการช่าง อ่าอันนี้เจอแล้วหัวหน้าค่ายคนนี้ สร้างสากล
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อ่าสากลการช่างเนาะ ก็เป็นค่ายใหม่ ก็มีทีมงานหลายไปเลยเนาะ
ที่มันกะมีอยู่หกเจ็ดคนครับผม
หกเจ็ดคนเนาะ
ครับ
บุญไฟบุญไฟได้หลายได้หลายไปเลย
ก็ได้ประมาณ ไอ้ยี่สิบกว่าบังนี่แหละครับผม
ยี่สิบก็บ้างเนาะ
ครับผม
อ่าก็ฝากติดตามผลงานในบุญไฟบุญไฟ
ครับผม
อืมหา เอฟ ซี เพิ่น
ครับ
นี่ก็เบอร์โทรติดต่อเบอร์หยังเนาะ
ไอ้ศูนย์แปดเจ็ดครับ
อ่า
สองหนึ่งเจ็ดครับ
อ่า
เก้าห้าสามสี่ครับผม
ครับสากลนี่เพิ่นเพิ่นเป็นน้องชายของเอ่อสอเทพบุรพาอ่าเทพบุรพา
ติดต่อได้ เทพเทพบุรพาครับผม
เป็นเป็นเป็นค่าย
มาเห็ดแท้นายครับ
ต่อสืบเนื่องต่อจากเพิ่น อ่าเพราะว่าอ้ายเพิ่น ป่วยบ่สามารถเฮ็ดได้เนาะบ่สามารถดำเนินการต่อได้ก็เลย
เลยมารับช่วงแทนไอ
แม่นรับช่วงเพิ่นได้
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นสากลการช่าง นี่บรรยากาศเพิ่น บั้งไฟน้อยไฟใหญ่ บั้งไฟแสนบั้งไฟล้านรับเบิดเนาะ
รับเบิดทุกอย่างครับ
อ่ารับหมดทุกอย่างมีหมดนะ
ทองยังกระซื้อม้อยแล้วทองเขากระซื้อม้อยแล้ว
อ่าถอดซื้อมาแล้ว
ตลาด
เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศในค่ายบัดนี้
เชิญครับเชิญครับ
อืม
เชิญครับ
นี่สร้างสร้างหมีหมดเลย
ทางนี้
สร้างหมีสร้างเก่าแก่ด้วยเลย สร้างเก่าแก่ แต่ยี่เพิ่นอยู่ เทมน้ำบ่ได้
ครับตะกี้ผมอยู่เทพมนุษย์นะครับ
เออ อ่าเทมน้ำ แผนกสีมือ นี่เป็นแท่นดัดแท่นดัดเอาไฟหน่อยเนาะ
ครับไม่หน่อย
หน่อยไฟหน่อยนะ
แต่ครับไอ้ ทอสองนิ้วทอสองทอสองนิ้ว
นี่ผู้ตำมือนี่ก็เก่าแก่ด้วยนี่เออว่ามัน เก่าข้างบ่ได้ก็ได้
ช่างผู้ทำงานนาน
เก่าเก่าเออผู้ทำงานผู้ทำงานงาน
ช่างผู้ทำงานนาน
จำจำอันอันนี้ได้สร้างดูกได้สร้างหนึ่ง สร้างฮอนอยู่
มันจะเก้าแก่กัน
เออเก่าแก่อยู่ เรื่อยๆเนาะ
แกแตกว่าจากใครยังคนเลยครับ
เออแต่ไม่จากใครใจหมด
อ่า
คือหมอลำเหรอเพิ่น
แม่น
ก็
แตก
แต่ออกมาเรื่อยๆแต่สาขาเรื่อย
แยกสาขาไปเรื่อยครับ
ที่เป็น เป็นบั้งไฟแสนบ่
ไว้ทอหา
ข้อหาข้อหาเตือนข้อหา
นำหานิ้วครับ สร้างงาน ประสบการณ์ไร ไปทอสอง ไปเรียก
อันนี้อันนี้ทอยังก่อนทอสองอัดไว้แล้ว
ทอสองนิ้วทอสองนิ้ว
อันนี้ไปไปใส่เนี่ยนี่
จุดน้ำแถวบ้านเขาเลยครับ
แถวบ้านเฮาเนาะแถวบ้านเฮา
ตัวนี้ไปสุรินทร์ครับ
อันนี้สามบางนี่ไปสุรินทร์
ไปสุรินทร์
ไปบ้านไหนเนาะสุรินทร์
ตำบลหนองสนิทครับ
สนุกเออฝากฝาก เอฟ ซี ติดตามเด้อ
ครับกับติดตามเพิ่นจะมารับเองครับ
ไปเบิ่งว่า ผลงานเพิ่นสิ บินได้สูงได้เวลาหลายบ่
อัดไว้เลยมีออเดอร์ไว้แล้ว ผมไปจูดแล้ว
ค่ายนี่ก็ถือว่าเป็นค่ายระดับกลางๆเนาะระดับกลางๆถือว่ากลางได้หรอเพราะว่ามัน เขาต้องวัดกันอยู่พนมไพรว่าพนมไพรได้จักบังนี่นะเขาก็ได้หลายอยู่
หลายอยู่
ร่างค่ายเพิ่นก็ได้บ่หลายก็มีร่างค่าย
ปีนี้ก็น่าจะ
น่าจะรับรับได้ส่ำนี้เนาะ
เกือบสามสิบแล้ว งานประมาณนี้
หลายหลายกว่านี้ก็ย่าน
หลายคนนี่ก็ย่านทีมงานบ่ไหว
ย่านทีมงาน <laughs> เมีย เบิดมือ ก็ถาเบิ่งพนมไพรนี่จูดแต่หกโมงเช้า ก็อยู่หม่องเก่าแหละเนาะ
มองเก้ากับมองเก้า
ค่ายก็คิดว่าอยู่หม่องเก่าอยู่แถวโซนออกทางตะวันออกของฐานบั้งไฟ
เป็นทางเก่า
ก็สิมีป้ายมีหยังล่ะเดี๋ยวมือ
ไปไม่ไป
เอ่อมือเอาคนของไฟไปก็สินำไปอยู่ ก็มาจูด
ทางหางทางหางก็เรารักทาง
อันนี้อันนี้สร้างหางแล้วเนาะ
ทางหาง
ตายไง
ทางไงลุงไง
ตายไงเลยลุงไงตายไงเลยเหรอปะนี่อันนี้ก็เก่าแก่คักสร้างนี่ก็ได้ <laughs> เออวันใกล้หกสิบแล้วบ่ <laughs> ถึงแล้วไปหกสิบ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบหกสิบแล้วเออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หกสิบแล้ว
หาง หางนี่ก็
เรา
ไฟหน่อย
หางไฟ
เบาๆจะขีดเนาะมื้อนี้
นี่ก็ประมาณแปดขีดไอ้แปดขีดห้าครับ
แปดขีดอ่า อ่าแปดขีด
บ่เกินเก้าขีด
ตามมาตรฐานของบั้งไฟเนาะมาตรฐานของบั้งไฟ เป็นบรรยากาศของ สากลการช่าง ก็ รับช่วงมาจาก สอเทพบุรพาที่ไส้เพิ่น
ลงลงไปแล้ว
ก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามผลงานด้วยครับ ซื้อค่ายกับสากลการช่าง
พนมไพรพนมไพรเจอกัน
พนมไพรเจอกัน
อ่า
อ่า
วันวันวันที่หนึ่งไปจวดด้วยครับเขาหาสองบัตร
อ่า วันที่หาวันโทโทหาสองบางวันที่หนึ่ง
เจอแท้ละ เสือสีฟ้า
ครับ
คิวงาน
ก็ชุดเป็นกับสีฟ้าเนาะ
เออ
อืม ชุดเป็นสีฟ้าอ๋อเดี๋ยวเบิ่งเสียเพิ่น พอดีหันเสียเออนี่นี่นี่เสียเพิ่น
พูดเนี่ย
ทีมงานเสียนี่
ท้ายเราไปบังไฟใหญ่สามบัง เสรภูมิครับวันที่หนึ่ง
ตอนนี้บั้งไฟใหญ่ อาร์ตเรียบร้อย
หานี่
หานี่สิไปเสรภูมิ เสรภูมิกับ เอฟ ซี ตาม ตามไปเบิ่งได้เลยครับนี่ สามบัง วันที่เลยเนาะ
วันที่หนึ่งครับ
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งสองบัก
หนึ่งมิถุนาป่ะ
ครับหนึ่งมิถุนายน
หนึ่งมิถุนานี่
อำเภอเสรภูมิ
ไปเสรภูมิ
เตรียมพร้อมไว้แล้ว
ครับ
สามบัง
เตรียมไว้เสร็จแล้ว เอาห่างๆกันนะดี
พกไว้มันฮะมันแดดร้อนหลายพกไว้
เออแม่นอยู่อากาศก็หลายเนาะ
แดดร้อนแห้งหลาย ไปสวยงาม
หางเอากับฝากติดตามค่าย สากลการช่างนะครับ เด้อไปชมผลงานเพิ่น